สวัสดีค่ะ มาพบกับแอดมินกอเก๋นะคะ วันนี้จะมาแนะนำระบำหน้าท้องบำบัดในแบบแพทย์แผนไทยนะคะ เป็นท่าเบื้องต้น ท่าจักรวาลคู่ขนานนะคะ ระบำหน้าท้องเนี่ยก็เป็นการเจริญสติบนฐานกาย แล้วก็ยังเป็นการจับเส้นด้วยตนเองอีกด้วยนะคะ คล้ายๆกับ การนวดราชสำนักนะคะ นวดจับเส้น แต่เป็นการจับเส้นด้วยตนเองนะคะ การออกกำลังกาย ใน ฉบับโบราณเนี่ย มักจะประกอบด้วย ภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ชี่กงเป็นภาคปฏิบัติ ส่วนเต๋าและอี้จิงก็จะเป็นภาคทฤษฎีของชี่กง โยคะเป็นภาคปฏิบัติ ศาสตร์แห่งโยคะ โยคะตรันตะ ก็จะเป็นภาคทฤษฎี ของโยคะ ฤาษีดัดตนเป็นภาคปฏิบัติ แต่แอดมินก็กำลังศึกษาค้นคว้าทฤษฎีนะคะ เปรียบเทียบกับการ ออกกำลังกายของทิเบตนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกชื่อถูกหรือเปล่านะคะ ซาลัง ระบำหน้าท้องก็เป็นภาคปฏิบัติสำหรับเรียนรู้เรื่องราวของจักรวาลในทศวรรษ
ในศตวรรษที่ 21 ค่ะ
ที่ 21 นะคะ ก็จากภาพอนันตจักรวาล หรือสนามพลังงานสากล ภาษาอังกฤษเรียกว่า contextual field นั้นเนี่ยเราก็จะเห็นภาพ ของเอกภพ ภาพของกาแล็กซี่ ภาพของดาราจักร ภาพของ ระบบสุริยะ ต่างๆ เรียกว่าเป็นแดนมนุษย์นะคะ เป็นแดนโลก ส่วนภาพ สารมืด เรียกว่าแดน สุญญตา เปรียบได้เป็นวงกลม ส่วนแดนมนุษย์โลก เปรียบเทียบได้เป็น รูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ธาตุดินอีกเหมือนกันก็จะมีเปรียบเทียบได้เป็น รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ในเลขาคณิต ทั้งสอง แดนนี้นะคะ เรียกว่า จักรวาลคู่ขนานนะคะ เป็น ทับซ้อนกันอยู่นะคะ อยู่ในขณะเดียวกัน เกิดขึ้นขณะเดียวกัน เราทำกิจกรรมในโลกมนุษย์ ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันในแดนสุญญตาด้วย ถ้าเราทำด้วยความ
ด้วยความรักและความบริสุทธิ์ใจความถูกต้องและดีงาม
หัวใจอันถูกต้องนะคะ และดีงาม จากภาพของจักรวาลคู่ขนาน เราจะมาดูกันว่า เกิดขึ้นได้อย่างไงนะคะจากจักรวาลคู่ขนานเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไง เราก็จะขออัญเชิญนะคะ การสื่อของอาจารย์ปริญญาตันสกุล นะคะจากจิตจักรวาลเนี่ย เข้ามาอธิบายให้ฟังว่า จากอนันตจักรวาล ไม่มีสิ่งใดเลยมีแต่ความว่างนั้นน่ะ แก่นแท้ของความว่างที่กระจัดกระจายอยู่นะคะ ที่จะกระจัดกระจายอยู่ทั่วจักรวาลเลยที่เหมือนแบบไม่มีขอบเขตแต่ว่ามีขอบเขตแต่มันกว้างใหญ่ไพศาลมาก คือแก่นแท้ของความยา แก่นแท้ของความว่าง ที่มีอยู่ทั่วไปที่มีอยู่ทุก ส่วน ของอนันตจักรวาลนั้น มีการเคลื่อนหมุน นะคะมีการเวียงหมุนจากข้างนอกเข้าข้างใน แก่นแท้ของความว่าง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 เมื่อมีการเวียงหมุน จากภายนอกเข้าข้างในแก่นแท้ของความว่างก็มีการชนกันก่อให้เกิดแก่นแท้ของความว่างใหม่แก่นแท้ของความว่างใหม่ จนกระทั่งเข้าสู่หมุนเคลื่อนย้ายเข้าสู่จุดศูนย์กลางของการเคลื่อนหมุนหรือว่า vortex หรือว่าก้นหอย นะคะ ใครที่เรียนเรื่องศาสตร์แห่งรหัสนัยในสมัยโบราณจะรู้จักคำว่า vortex นะคะ หรือว่าปัจจุบันก็คือแกนกลางของการเคลื่อนหมุน ร่างกายของเราก็จะมีแกนกลางก็คือใช้ กระดูกสันหลังเป็นแกนกลางของร่างกายมนุษย์ ก็จะเคลื่อนหมุนเคลื่อนหมุนความว่างแก่นแท้ของความว่างก็จะเคลื่อนหมุนเบียดเสียดอัดแน่นหนาแน่นนะคะ จากนั้นเมื่อ ความว่างชนกันทำให้เกิด เป็นอนุภาคความถี่ เกิดอนุภาคความถี่ไม่ใช่คลื่นความถี่เดียวแต่มีหลากหลายความถี่ที่เกิดขึ้น ทุกๆย่านความถี่ทุกๆย่านความถี่ ก่อให้เกิด ความถี่นั้น มีปฏิสัมพันธ์กันสอดรับซึ่งกันและกันสอดประสานลดเลี้ยวเกี่ยวพันอยู่ตรงแกนกลางณเวลาหนึ่งเมื่อผ่านไปถึง 8,160,000,000 ปีนะคะเมื่อเวลาการเวลาผ่านไปถึง เบียดเสียดอัด นะคะอยู่ตรงแกนกลางสภาวะเนี้ยทำให้เกิด ตัวรู้ขึ้น นะคะ จากการสั่นสะเทือน เกิดเป็นตัวรู้เกิดเป็นมีชีวิตตัวรู้คือสิ่งมีชีวิตการสั่นสะเทือน ก่อให้เกิด การกำเนิดขึ้นนะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้เรื่องระบำหน้าท้องเกี่ยวกับเรื่องของการสั่นสะเทือนหรือชิมมี่นะคะ การหมุนวงกลม วงกลมใหญ่วงกลมเล็กในภายหลังนะคะ การสั่นสะเทือนนั้นเหมือนกับทฤษฎีบิ๊กแบงก็ถูกครึ่งเดียวของนักวิทยาศาสตร์ เกิดการเส้นสตริงมีการสั่นสะเทือนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นนะคะ อันนี้ทำให้เกิดการ มีตัวรู้หรือว่าจิตจักรวาลขึ้นมา มีสำนึกของจิต ตัวรู้ขึ้นมา เป็นต้นกำเนิดของพระเจ้านะคะ เป็นต้นกำเนิดของ The Source นะคะ ทฤษฎี Big Bang ก็จะถูกต้องในเรื่องนี้นะคะ แต่นัก วิทยาศาสตร์ก็บอกว่า ถ้าเกิดจากแรงส่งของระเบิดเนี่ย จักรวาลจะไม่ขยาย อยู่จนถึงมากขนาดนี้และกำลังขยาย ด้วยความเร็วกว่าแสง ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากนะคะนักวิทยาศาสตร์ก็กำลังศึกษาค้นคว้าต่อไปนะคะ แต่เรารู้ว่ากำเนิดของตัวรู้หรือว่าจิตจักรวาลนะคะ เกิดจากความว่าง แล้วเป็นผู้สร้าง โลก แดนสุญญตาและแดนมนุษย์ขึ้นทับซ้อนกันนะ กลายเป็นจักรวาลคู่ขนาน แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนท่าพื้นฐานนะคะ เราจะยกตัวอย่างจากรูปภาพของ Vitruvian Man ไว้ก่อนนะคะ
วันนี้ก็จะได้โอกาสเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ Belly Dance เราก็จะเริ่ม ต้นด้วยฝ่าเท้าแต่รูปอาจจะไม่ชัดนะคะ ก็เราจะกางเท้าเท่า กว้างเท่ากับ สะโพกนะคะ ก็โดยใช้ ปลายเท้ากับส้นเท้านะคะ ปลายเท้าออก ส้นเท้าออก 1 2 3 และ 4 ส้นเท้าเข้า ปลายเท้าเข้า 1 2 3 และ 4 นะคะ 1 2 3 และ 4 จากนั้นเราก็จะโยกตัวค่ะ ถ่ายน้ำหนักนะคะ ปลายเท้า ส้นเท้า ปลายเท้า ส้นเท้า ถ่ายน้ำหนัก ปลายเท้า ส้นเท้า ก็จะรู้สึกถึง ขาหนีบนะคะ ถ้าเราจะรู้สึกถึงขาหนีบ ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าขาหนีบอยู่ตรงไหนก็ วางเท้าไปข้างหน้า นะคะ แล้วก็พับ งอที่ขาหนีบ เราก็จะรู้สึกขาหนีบสะดือ ขาหนีบสะดือนะคะ พับขาหนีบยกขึ้นไปที่สะดือ พับขาหนีบไปที่สะดือ เพราะว่าขาหนีบเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของสี่เหลี่ยมนะคะ และสะดือเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมนะคะ นี่คือส่วนขาหนีบและสะดือ ขาหนีบและสะดือย่อ ยืด ย่อ ยืดที่ขาหนีบ ย่อที่ขาหนีบนะคะ กางเท้าออกไป 1 2 3 และ 4 แล้วก็ลากเส้นตรงระหว่างสะดือถึงกระดูก สะโพกนะคะ ข้อต่อ ของสะโพกกับต้นขานะคะ ก็เป็นการถ่ายน้ำหนักไปซ้ายขวาด้วยการลากเส้นตรงจากสะดือ ไปที่กระดูก ข้อต่อ นะคะ จากนะคะ ลากขึ้นลากลงลากขึ้นลากลงลากขึ้นลาก ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นขวาลงซ้ายขึ้นขวาลงซ้ายนะคะ เป็นการถ่ายน้ำหนักนะคะ ท่านี้ก็จะเปิดขาหนีบนะคะสำหรับผู้ที่เจ็บขาหนีบจากนั้นยกระดับโดยการ เต็มยืนด้วยเต็มฝ่าเท้าแล้วก็ ยืนด้วยปลายเท้านะคะข้อนิ้วเท้าอันนี้ก็จะเป็น2ระดับจากระดับขาหนีบระดับสะดือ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 ก็จะมี2ระดับนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจักระที่1จักระดิน จักระที่2คือเหนือหัวเหน่าก็เป็น จักระที่2และก็จักระที่3ก็จะเป็นที่สะดือโซลาร์เพล็กซัสนะคะ ตอนนี้ก็จะลองทำท่าในรูปของ Vitruvian Man นะคะ Vitruvian Man ว่าถ้าเขา กางแขนนะคะขาชิดกับกางเท้าและแขนขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราทราบว่าเราต้องเก็บ นะคะเก็บขาหนีบกับ สะดือไว้นะคะเก็บขาหนีบทุกท่านะคะเป็นท่าเบื้องต้นของ belly dance เก็บขาหนีบกับสะดือนะคะก่อนที่เรา มันเป็นการสัดส่วนซึ่งเราจะพูดต่อไปเรื่องของสัดส่วนของร่างกายนะคะ ทีนี้จากที่เรายกแขนขึ้นแขนลงนะคะมันก็ จะทำให้เรารู้สึกที่ ซี่โครงนะคะ ว่ามี2ระดับก็คือใต้ลิ้นปี่นั่นเองนะคะ ใต้ลิ้นปี่นะคะ ก็จะมี2ระดับนะคะยกขึ้นยกลง1 2 3และ4นะคะ1นะคะต้องเก็บท่า เก็บสะโพกกับพุงทุกครั้งนะคะ แต่ทีนี้เราจะแบ่งส่วนนะคะ ระหว่างร่างกายท่อนบนและร่างกายท่อนล่างนะคะเราก็เก็บพอเราเก็บสะโพก กับเก็บพุงแล้วเนี่ยเราลองยืดกล้ามเนื้อเหนือพุงนะคะยืดกล้ามเนื้อเหนือพุงดูนะคะนี่คือเป็นการแบ่งสัดส่วนร่างกายท่อนบนและท่อนล่างท่อนล่างเมื่อกี้จากขาหนีบถึงสะดืออันนี้จากสะดือ ถึง อกนะคะถึงช่องอกนะคะมันก็จะมี สะดือเนี่ยมันหรือว่าช่องท้องเนี่ยจะมีอยู่3ส่วนล่างสะดือ เหนือหัวเหน่ากับสะดือบนนะคะ ถึงใต้ลิ้นปี่นะคะ นี่เราก็จะเป็นการยืด แบ่งส่วน2ท่อนนะคะ ท่านี้เราจะลองทำตามแบบท่าของระบำหน้าท้องนะคะที่เป็นท่ายืนด้วยปลายเท้านะคะ กับภาพวาด วิทรูเวียนแมน ก็จะลองทำภาพเมื่อกี้จะเป็นท่าจากวิทรูเวียนแมน แต่ท่านี้จะลองจากท่า ของระบำหน้าท้องนะคะ ยืนด้วยระบำหน้าท้องก็ลองทดลองนะคะลองทำดูนะคะแล้วก็เป็นท่าง่ายๆค่ะ เป็นท่าง่ายๆท่าสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นท่าดึงลากเส้นนะคะจากกลางอกไปด้านซ้ายกลางอกไปด้านขวากลางอกไปด้านซ้ายกลางอกไปด้านขวาทดลองฝึกไปทีละข้างก่อนนะคะจากนั้นก็ ลากเส้นระหว่างกลาง เส้นอกซ้ายมาเส้นอกขวานับ1 2 3 4 5 6 7 8หลังตรงนะคะแล้วก็พับลำตัวที่ขาหนีบเป็นเส้นครึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลางของสี่เหลี่ยมนะคะ ลากซ้ายขวามันจะยากหน่อยแรกๆอาจจะ ฝึกยากหน่อยเอวสะโพกอาจจะไปด้วยนะคะแต่ต้องเขาเรียกว่า isolation ทำทีละส่วนนะคะแล้วก็ล็อกขาท่อนล่างเอาไว้นะคะ ฝึกขยับ ท่อนบนนะคะนี่คือการแบ่งส่วนร่างกายท่อนล่างและก็ท่อนบนนะคะ เป็นคลิปวิดีโออธิบายท่า และทฤษฎีพื้นฐานนะคะจะยังไม่มีเพลงนะคะสามารถใช้ฝึกได้นะคะ3รอบ5รอบ3รอบ5รอบฝึกได้ทุกวันนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณการ์ตูนน่ารักน่ารักจากนิตยสารชีวจิตนะคะแล้วก็คุณครู Belly Dance แล้วก็ Belly Dancer ทุกคนนะคะบน YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ